แม่งดู
อุ้ย
แม่งดู
ดาบ
แม่ง
ดาบที่มันจะให้เราคือดาบอันนี้แหละที่ นี่เขาเรียกทะลึ่งตึงตังนะเห็นโลงศพไม่ได้ชอบลงไปนอน
ไม่แม่งมีการ
เรียกสะเดาะเคราะห์ป่ะ
บอก
สวัสดีครับมาพบกับพี่นูนพี่ส้มจุกใน DooNoob Channel วันนี้เราอยู่กันในเกม EldenRing เหมือนเดิมซึ่งวันนี้เราจะมาลุยกันใน quest แรนนี่ต่อเป็นภาคที่ 3 เว้ย
แรนนี่ครับ ตอนที่ 3แล้วแม่งโคตรยาวเลย ตอนนี้อยู่ที่แม่น้ำสายหลักเว้ย
เออ เอนเซลเอนเซลสายหลักอ่ะโอเคเดี๋ยวเราวิ่งไปด้วยกัน
เออ เออดี
ไป
ป่ะ
อ่ะโยนเลยตอนนี้เขียนเรียบร้อยแล้ว
ช่วยหน่อยวะมันจะได้เร็วๆ
เดี๋ยวเราจะวิ่ง ไปข้างหน้าซึ่งมันมี monster เต็มเลยแต่วันนี้เราจะ
เออ โอ้ย
speedrun
โอ้โหตัวบ้าเลยเต็มเลยดูดิ
เออไปลุยอ่ะ
ไป ไปดิ
ปึ๊บ อ่ะงั้นก็บอกทางให้แล้วกัน
อย่างนั้นเดี๋ยวพี่นุ๊กค่อยมาใหม่อีกทีแล้วกันนะ
อ่ะโอเค
เล่นต่ออ๋อลืมบอกน้องๆไปคืออย่างนี้
นี่เราอยู่น็อกสเตล่านะ
คืออย่างนี้ตอนเปิดคลิปมาเนี่ย เรายังต้องเล่าก่อนว่าเราคุยกับเรนนี่ไปนะ คุยกับไอ้เรนนี่จิ๋วไปนะ
อ่า ใช่เราต้องคุยกับเรนนี่จิ๋วตอนที่
เราคุยไปเรื่อยๆเลย
อ่ะ
ตอนอยู่พอแรกอ่ะเราคุยไปนั่นแหละ
ใช่
จะเริ่มต้น quest ได้นะครับ ลืมบอกไปโอเคพี่นุ๊บจะรออีกทีไหมที่
อ่า
เราจะวิ่งไปทางนู้นนะให้พี่นุ๊บนำไป let's go
อ่ะ ไปเราจะลุยเก็บของกันด้วยนะ ตรงนี้ไม่มีอะไรต้องเก็บไป มานี่ วืบ เจอนักเวทข้างบนจัดการซะก่อน
นั่นแน่ นั่นแน่
โอเค มานี่มานี่มานี่ย้อนมานี่
เดี๋ยวดอกของ โอ้ ได้ถุงมือ
นี่แหละของสำคัญอีกชิ้นหนึ่งที่พลาดไม่ได้นะในห้องนี้อ้าวซัดเลย
ทัดเลยเหรองั้นเดี๋ยว
ซัดเลยซัดเลย
สักครู่สักครู่
ฟันสองสามทีก็ตายแล้ว
กูเลยตายแม่งแซ่เบลเลอร์เลย ยังไม่ครบคอมโบเลย
โอเค เปิดหีบครับ
หยิบเลยวะผมเป็นสักอัน อ๋อนี้
นั่นไง นี่แหละ
เฮ้ยขี่ไปใหญ่เงี้ยส่วนใหญ่ของดี
ลุ้นลุ้นลุ้น ปึ้ง
ไอ้หมวกหัวนั่นน่ะเหรอ
ฮะ
หมวกมดน่ะเหรอ
ใช่หมวกมดอ่ะ
อ๋อโล่ต้องเป็นโล่แน่เลย
<laughs> โลมด
โล่หรือหมวก
เออโล่
โล่ใช่ไหม
ที่มันใส่หมวกอ่ะเออมันเป็นมันโล่แหละ อ่ะแต่ว่าก็ไม่ได้สำคัญมากนะจริงๆจำผิดมันอยู่อีกชั้นหนึ่ง
เอ้ย
โอเคเอาอีกข้างหน้ามีอีกเยอะนะก็ซัดมันจากไกลๆให้ไฟช้ามันทำงานช็อตอย่าไปอยู่ใกล้มัน
ไฟฟ้าไม่ใช่ไฟช้า
เออไฟฟ้าแหละ ไป เดี๋ยวมันระเบิดตุ้มๆมันก็จะช็อตกันเองเห็นป่ะ
เออว่ะ
เออ แต่มาหลายตัวถ้าเราช่วยยิงก็จะทำให้มันหล่นเร็วขึ้น มาดูนี่มันนี่มันนี่ ของสำคัญอีกชิ้นหนึ่งที่จะขาดไม่ได้เลยตรงนี้มี mimic นะจัดการ เปิดเปิดเปิดของดี
ดีจริงเปล่าดีจริงเปล่า
นี่ ของดีจริงของดี
เฮ้ยโอ้โห อันนี้นี่ว่า
นี่แหละ ไฮไลท์เลยบอกเลยไฮไลท์
กระดิ่ง กระดิ่งดอกระฆังนะ
กระดิ่ง ระฆังสุสานด้วยตอนนี้เราสามารถซื้อระฆังสุสานตั้งแต่เลเวล1ถึง6ได้ที่โต๊ะกลมแล้วนะ
ว้าว
อ่ะไปต่อ ตรงนี้ระวังข้างบนนิดนึง เห็นไหมข้างบนเพดาน ตายไหม ไป ทางซ้ายมีห้อง เข้าไปเอาของ ระวัง mimic นะ
ไกลด้วย
โอเค
โอ้สดอันนี้สำคัญเหมือนกันนะ ไม่ค่อยมีเลเวล7เท่าไหร่
อ่ะ มาเจอของโหดแล้ว ตรงนี้นะ ขึ้นมาตามมาปึ๊บ
10ไหน
นี่นี่นี่เราต้องไปเปิดตรงนี้กุญแจดาบหิน นี่นี่ห้องนี้ เปิดเลย อ่ะไปเคลียร์ไอ้สองตัวนั้นให้หมด คนละตัว อุ้ย
เฮ้ยฟันไม่ได้วะ เฮ้ย เฮ้ยฟันไม่ได้วะ เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ คุณฟันได้ตอนเนี้ย
เออ
โอ้ย ไม่มีพี่นุ๊กมากูตายห่าดิงานนี้
เสื้อเกราะนักบวชอ่ะเปิดได้ไร
เอ้ยได้เขาเรียกอะไรทุลี
ซึ่งจริงๆมันไม่เป็นของที่เกี่ยวกับ quest นี้เลยนะเว้ย quest นี้จริงๆเราไม่ต้องขึ้นมาที่ตึกฟาร์มก็ได้นะ
เอาเหรอ
เอออ่ะเดี๋ยวตรงนี้เราจะต้องผ่านไอ้นี่มาเราเห็นไอ้กลมๆนั้นปะมันกำลังกลิ้งลงบันไดมา เดี๋ยวเราเล่นมันเลย ใครที่เลเวลน้อยๆหลบมันนะพยายามหลบมันใครที่แบบเลเวลสูงๆก็เล่นมันเลย
ไหนวะเขายังไม่เห็นเลยกลมๆไหนวะ
เนี่ยมันกำลังลงบันไดมันเนี่ย ช่วยกันยิงเลยปะ กลมๆเห็นปะ เนี่ย
มาแล้วอะไร
เออเนี่ย เจ็บนะบอกไว้เลย
เฮ้ยแตกเหรอวะ
แตก แล้วแต่ก็ได้ของดีด้วยที่สำคัญ ไปหยิบเลย ของดีด้วยนะครับนายจ๋า ได้อะไรเอ่ย
ได้ อะไรนะ
อย่าตัวอ่อน
เอาไว้รีเออไว้รีสตั๊ดอะ
อย่าตัวอ่อนไงจำ
เออเออใช่ใช่ใช่
อ่ะ มาห้องนี้ต่อห้องนี้มีอีกหนึ่งมีหนึ่งลูกรู้สึกระวังนิดนึง มาละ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 ข้างหลังซัดมัน ได้อีกลูกอย่าตัวอ่อนอีกหนึ่งเม็ด
เอ้ย2 เม็ดแล้วรีสบายเลยดิ
โอเค อ่ะคราวนี้ก็มาเปิดหีบข้างใน
เฮ้ยของเยอะเว้ยแถวนี้
เออของเยอะของเยอะ
ไหนสิได้อะไรอีก ไอ้หีบแบบนี้ของดีทั้งนั้นเลย เอ้ย เกตโกดอ๋อนี่อันนั้นดีกว่า
เออไป
ดอกระฆัง
เราเฮ้ยได้ดอกใหญ่เหรอ
อืม
เฮ้ยดอกใหญ่เนี่ยเหมาะสำหรับตีบวก10เลยนะ เราจะตีบวก10ทุลีได้เออ
เด้อ อ่าฮะ
เพราะว่า เราจะสามารถใช้กระดิ่งซื้อได้แค่1 ถึง 9นะส่วนไอ้ดอก10เนี่ยต้องหา โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงนี้
มึง โอ้ดูอะไรของดีอยู่ ไป
อ่ะ เดี๋ยว ทางแถวๆนี้ดูซิมีอะไรให้เราเก็บเล่นอีกไหม
เดี๋ยวดูก่อนนะเส้นนี้ มีตัวหนังสือเยอะแยะเลย
ตรงนี้ไม่มีอะไร แต่ห้องนั้นอ่ะมีแน่นอน
มันบอกให้เดินทางเนี้ย
เออนั่นแหละ
มีอ่ะงั้นเดี๋ยวพึ่ง
ไปเข้าไปเลยเฮ้ยไปไหนไปไหนอะ
มีอ่ะ ทางเนี้ยมันมีของทางไปเดินไปดิ
ไหนไหน
โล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 ทางนี้ทางนี้เดินย้อนกลับมา
เออ
ทางเนี้ย ทางเนี้ย เนี่ย ไปได้ปะ
ไม่ได้
เอ้า มันบอกว่าอะไรวะ
ไป เราเข้าตรงนี้แล้ว
แม่ง
ตรงนั้นระวังจะเจอมุสา จอมุสา
ไอ้จอมมุสานี่คือตัวที่มันเป็นดับไฟเปล่า
ไหนกับไอ้คนเขียนอะไร
<laughs> จริง
อ่ะ ตรงนี้ข้างในมีตัวนะระวัง มี mimic แล้วก็มีไอ้ลูกวงกลม
ๆไอ้มีกลมๆอ่ะรูปกลมก็มีเว้ย
เออ
จะเอาอะไรก่อนดีวะ
เดี๋ยวกูเล่นลูกกลมๆก่อนเลย
เอาหมด นี่เธอโดนหมด
เฮ้ยหลบมา หลบมาหลบมา ลบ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 
เดี๋ยวเฉินวิวหมดแล้ว
หมดยัง โอเค
3ลูกเข้าไปแล้ว
โอ้โหยาตัวอ่อนอย่างเยอะนะก็สามลูกนี้ก็ได้สามจากตัวอ่อน ไป
โอ้หิน7เยี่ยมเลย
เก็บนี่มาต่อ ตรงนี้ได้ยินเสียงแมงจีนูนแมงกุจิแต่ว่า แม่งอยู่ไหนไม่รู้อ่ะหาไม่เจออ๋ออยู่นี่ว่าอยู่ตรงบันไดหรือเปล่า นี่ไง
ไม่เสียง
ตรงบันไดนี่ไง เอานะ
มอง ไม่เห็นว่ะ อ๋อเนี่ยเหรอ
โอ้ย
กระเด็นเลย
โอ้โหได้อะไร
ได้หิน แร่ขาว 6
เราได้เห็นแล้ว โอเคโอ้ยของเยอะอยู่ อ่ะตรงนี้ซ้ายขวาไม่น่ามีอะไร
ข้างหน้ามีละเอาไง
ข้างหน้าเนี่ยมีแน่นอน
เป็นแม่งเลยอ่ะ
ก็ไม่มีอะไรมีแค่ไอ้นี่แหละ
มีอีก2 ตัว
กับ mimic 2ตัวแต่ว่ามันจะจำลองไอ้ เจ้านายที่อยู่ข้างหลังนะ
เล่นมันก่อนเลยก่อนที่มันจะจำลองเนี่ยมาโอเคหลังจากที่ปราบแม่งได้แล้ว มาเอากล่อง
อ่ะไปหยิบ ปั๊บ คุ้มไหมเนี่ย
โอ้มูนออฟอะไรสักอย่างเนี่ย
เออ
มันเป็นเครื่องรางเหรอ
น่าจะเครื่องรางป่ะ
เออเกี้ยง
ไปเลย ตอนนี้เราหมดแล้วสิ่งที่เราต้องฟาร์มตรงนี้นะของสำคัญสำคัญก็มีแค่นี้แหละ เดี๋ยวเราก็จะลงไปข้างล่างกัน เพื่อที่จะไปต่อ
เนื้อเรื่องอันที่แท้จริงใช่ไหม
ใช่ ที่เราจะไปคุย quest แลนนี่กันด้วย มา
โอ้โห เราจะวิ่งอย่างเดียว
เดี๋ยว หลังจากที่เราไปถึงข้างล่างแล้วนะคราวนี้เราจะวิ่งกระจายเลยนะบอกไว้ให้
สับตีนแตกเลยนะ
เอาตีนแตกเลย เรียกได้ว่า หนีอย่างเดียว
เฮ้ยเหี้ยกดผิดกระโดดตายไหมเรียบร้อย
ได้
โอ้โลกไปหน่อยเดี๋ยววิ่งเร็วๆอ่ะว่ามาขึ้นทางเดิมใช่ไหม
ไม่ขึ้นละคราวเนี้ย ไม่ขึ้นเลย
ลงล่างเลยเหรอ
เออเนี่ย ไปเลยตรงไปเลยเห็นประตูโค้งๆใหญ่ๆนู่นไปเลย เจอตัวอะไรไม่สนใจวิ่งใส่ตีนสับตีนแตก โอ้ค่อยอุ่นใจหน่อย ปรึ้ง เรียบร้อยคราวนี้หลังจากนั้นยังไงต่อวะเนี่ย
นั่งดิครับ
นั่งเหรอ
อ่า
อ่ะ
ยัง
คราวนี้จะเจอของโหดเล็กน้อยนะ อ่ะประตูข้างหน้าตรงไปเลยนะ เนี่ยตรงไปทางนั้นนะ ตรงเข้าไปเลย แวบมีระวังนะมีไอ้นี่นะไอ้ตัวพ่น อะไรอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ
นี่เหรอสไลเมนเดอร์เหรอ
เออมันพ่น ใช่ไม่พ่นทีแบบบอกเลยถ้าเราดมไม่ตายอ่ะ เขาเรียกเหี้ยตาโต
เฮ้ยเฮ้ยนี่อันนี้แรงอันนี้แรง
เออนี่แรงจริง มีสิงตัวนะ เออยิงไป จุด เหลือตัว ซ้ายมือโอเค ถ้าเราจัดการหมดก็เก็บของได้2ชิ้นแบบ สิวๆสบายๆชึบ แหมตกลงมันเป็นตัวอะไรกันแน่วะเนี่ย
มันคล้ายๆสลาแมนเดอร์เหรอเขาเรียกสลาแมนเดอร์
เออ
แต่ที่แน่คือแม่งแรงชิบหายอ่ะ
เรื่องนี้ แรงถ้ามันพ่นออกมาเมื่อไหร่นะ มีดับอ่ะมีดับ
โอ้โห
เอาเลยเว้ย
คืออะไรอ่ะ
โอเคไม่ตามมาละ ไป ปึ้ง อุ้ยมันตีแบบหมุนตัวว่ะ
อ๋อมันสองอ๋อมันหมุนตัวเหรอโอเคมาดิ
ตัวโดนทุกทิศ
มาดิ
โดนทุกทิศ แล้วก็มันไม่ได้ตีแค่ทีเดียวนะก็ต้องระวัง เติมก่อนเติมก่อน หลังชนฝาแล้ว ชัวชัวชัว
อ้าวเฮียเจ็บด้วย
<laughs> เฮ้ยใกล้ตายแล้ว
Beautifully fought.
เออ
My thanks.
ต้องให้เอาจริง
'Twas more of a challenge than I envisioned.
โอ้
Now I can finally stand before them.
ไป หันไปทางซ้ายโอ เคเราจะไป
This is farewell, my dear.
ทางนั้น
Tell Blaidd and E.G. I love them.
อ้าว
เห็นไหม ไปตรงวางๆอะ
ได้ กุญแจมาแล้วเว้ยเฮ้ย
เออ
ว่าเมื่อกี้ไอ้เมื่อกี้น้ำจิ้มมันต้องมีบอสใหญ่แน่เลย
มีเดี๋ยวเจอเอ็นเทลบอสใหญ่เลย
ว่าแล้ว
ใหญ่แน่นอน แต่ตรงนี้ต้องหาพรก่อนนะมีพรไหม
มีหน้า
นี่ไง นั่งพรก่อนสิ่งแรกที่เราต้องทำตรงนี้คืออะไรรู้ป่ะ
ให้กูต้อง
มึงต้องใส่มนตาตัวหนึ่งที่กูไปให้เอาตั้งแต่หมู่บ้านนักเวทเพลิงอ่ะ
มนตา
ใส่เลย
memory spell
เออ โมลี่ใส่เข้าไปอีกช่องหนึ่ง แล้วก็ นั่นแหละสีแดงๆอ่ะ เห็นไหมสีแดงๆเออนั่นแหละ
นี่เหรอ
มันเอาไว้รักษาไอ้ อันเนี้ยไอ้ตัวเน่าสลายสีแดงนี่แหละเออ
อ๋อ เราไม่ต้อง ไปสร้างเลยใช่ไหมใช้นี่เอาใช่ไหม
ใช่ ไม่ต้องกินยาเม็ดอ่ะ
เออเอออ่าอ่าอ่า
ใช้ นี่รักษาเลยอ่ะลงไปข้างล่างเดินตรงไปเลย ก่อนถึงน้ำน่าจะมีแผนที่ป่ะ ก่อนถึงน้ำมันจะมีแผนที่เห็นไหมไอ้ที่มีคนนอนตายอยู่ทางขวาน่ะ
เออเห็นแล้ว
เออเนี่ยแผนที่เว้ย ปึ้ง ได้แผนที่ส่วนที่เป็นทะเลแดงมาแล้วนะ เอ้ยมันก็โอเคอยู่นะ
กูต้องวิ่งไปทางไหนก่อน
อ่า
ทางนี้
มา เดี๋ยวบอกให้
mark เลยจะได้ไม่หลง
ไม่ต้อง mark เดี๋ยวบอกให้
อ่าโอเค
มีที่ให้พักอยู่ อ่าลองมองรอบๆก่อน เห็นแท่นนั้นไหมไปวิ่งเลย
เออ
เตรียมตัวรักษาด้วยนะเฮ้ยอย่ากลิ้งดิ อย่ากลิ้งอย่ากลิ้งยิ่งกลิ้งยิ่งเลยยิ่งเจ็บ
เหรอ
เออเอารักษาเร็ว เลือดลดไว โอเค หายเลยเห็นป่ะ แต่เลือดลดแล้วเหยียบเหยียบเหยียบด้วย เหยียบสวิตช์ปุ๊บดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น หมุนดูรอบๆตัว โอเคมีแผ่นดินให้เราเดินด้วย แหว โอ้ยติดเชื้อแล้ว เก็บของ
อืมยังไงของมึงเนี่ย โอ้โห
อ่ะ ข้ามฝั่ง ข้ามฝั่ง ข้ามฝั่งแล้วเลี้ยว ขวาทันที เราต้องไปเปิดพรตรงนี้ก่อน เราจะไม่ต้องมาเหยียบทะเลแดงอีกแล้วถ้าเราเปิดพรสบาย เห็นไหมข้างหน้ามีพรนะ มีกรณีเดียวคือเดินตกตายนะ ไปเลย คราวนี้อยากได้ของดีป่ะ
เอาแล้ว
ย้อนกลับไป
พากู พากูลุยน้ำอีกแล้ว
ย้อนกลับไป
เอาไป
ย้อนกลับขึ้นไปบนใหม่ตรงที่เรามาเมื่อกี้
แล้ว
ไปตรงไป แล้วเลี้ยวขวาสุดทาง แอบ แล้วก็เห็นไหมเราต้องวิ่ง ลุยน้ำไปทาง เกาะข้างหน้า อ่ะวิ่งไปก่อนวิ่งก่อนวิ่งลุยน้ำไปเลยเลาะกำแพงนี้ไป เลาะกำแพง ออกขวาเล็กน้อยขวาขวาเออตรงนั้นก็ได้ตรงนั้นก็ได้เหยียบสวิตช์เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปึ้ง เหยียบสวิตช์ปั๊บแถวนี้มันก็จะแผ่นดินก็จะสูงขึ้น ไปหันหลังครับ ลุย
นี่เหรอ
yes บัฟเลยบัฟ
นี่เราเจอตัวแล้วใช่ไหม
ใช่ มันก็ไม่ได้แรงมากนะไม่ใช่ขนาดบอสนะ พอไหวอยู่แต่ว่าถ้าชนะก็ได้ดาบอ่ะ ว่างั้นเถอะ
สองมือก่อน
เออ
เดินหนีก่อน โอ้ยอย่างนี้สบาย แม่งดู
อุ้ย
แม่งดู
ดาบ
แม่งดู
ดาบดาบที่มันจะให้ตรงนี้คือดาบอันนี้แหละที่ใช้ เอ้าชัวชัวเฮ้ย
ยังไม่จะคอมโบเลย
เออได้มาละปิ้งโอ้ยเป็นไงล่ะ
ดับดูดเหรอโอเค
อ่ะ
ไม่ใช่สายเรา
ย้อนหลัง กลับไปแล้วไปสุดทาง
โดดลงไปได้ไหมเนี่ย
ลงบันไดด้านลงบันไดด้านซ้าย
ว้ากับพรได้ไหม
ได้
ว้า
แล้วกลับเลย
ว้าว้ากับพรดีกว่า
อ่ะไป
ตอนนี้เอาเราไปทำ quest ต้นต่อนะครับ อันนี้พรวะพรเสร็จปั๊บลงขวา
ใช่ ลงข้ามรอยแยกแล้วก็ลงไปข้างล่าง
โอเค
ทีนี้ เราจะไม่เก็บ monster เลยนะวิ่ง
เราวิ่งตีนแตกอย่างเดียวนะครับตอนนี้
ติด
ลงตามนี้เลยนะ
ลงมาปุ๊บ
ปึ๊บขวาฟ้าบ
แล้วก็ลงปุ๊บ
เดี๋ยวบอกทางนิดนึงเราวิ่งทางนู้นป่ะ
เฮ้ย ใช่เราวิ่งไปเจอสามแยกน้ำแดงเห็นไหมสามแยกน้ำแดงเราเลี้ยวซ้าย
ถูกป่ะ อ่าฮะ สามแยกน้ำแดงเราเลี้ยวเราไปทางซ้ายใช่ไหม
ใช่เลี้ยวซ้ายพอซ้ายสุดปุ๊บตรงปลายทางจะมีโลงศพเปิดอยู่เราคุยกับโลงศพจบเลย
โอเค
แต่บอกเลยตรงนี้นะ รีบเลยเพราะว่าแม่งยิงโคตรแรง เนี่ย โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
จบตรงนี้แล้วจะจบตรงนี้จบตรงนี้แล้ว
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นๆก่อนวัยรุ่น
ไปไปไปซ้ายมือ ออกซ้ายเลยออกซ้ายเลย ซ้ายเลยอย่าไปนะ ออกซ้าย
เดี๋ยวสิเป็น step เห็นนะจะได้ไม่ต้องใช้นี่
ลงในลงศพอยู่เห็นไหม ตรงกลางอ่ะ กลางน้ำเลย
เนี่ยเหรอ
โดดเลย อ้าว เข้าไป
เอาไอเวน
นี่เขาเรียกทะลึ่งตึงตังนะเห็นลงศพไม่ได้ชอบลงไปนอน
ไม่มึงกะมึง
เรียกสะเดาะเคราะห์ป่ะ
บอกสกุลตาย
แล้วสะเดาะเคราะห์ดิ
ไม่ใช่มึงกะลงสไลด์ลงไปไง ใช่ไหมมึงกะดึบลงไปข้างล่างใช่ไหมนะกูกะแล้วโห ลงไม่แตกด้วยโอ้โห ยี่ห้ออะไรวะ
เก่ง คน เอาละคราวนี้แหละ เจอของดี
ของดีเซล
อาจจะใช้เวลานิดนึงนะสำหรับคลิปนี้ก็เอาเป็นว่า เราจบตอนที่3กันตรงนี้
แสดงว่าต้องเจอบอสแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่เดี๋ยวเราจะเจอบอสนะครับ
โอเคนะจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
งั้นตอนที่3จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวไงตอนที่4มารับชมกันเร็วๆนี้รับรองว่า มีไอเทมเจ๋งๆดีๆแน่นอนนะครับสำหรับคลิป เรื่องการลุย quest แรนนี่แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ส้มจุกและพี่นุ๊กก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ